อืม บอยเคยไปเวียงจันทน์อยู่ครับ ไปวังเวียงก็เคยครับ แล้วก็ไปสะหวันนะเขตเซโน เคยไปครับ โอ้ย พี่น้องฝั่งซ้ายมาหลายบัดนี้โอ้แบบเปิดทางให้คือกับมีแต่คอมเมนต์ฝั่งซ้ายเลย <laughs> มันก็แสดงว่าปกติบ่ค่อยคอมเมนต์มันบ่ครับ ผมก็เพิ่งเห็นวันนี้ที่แบบมีเยอะ ฝากความคิดฮอดหาสาวพรเนี่ยไปบอกให้เราฟังในเด้อ มาอยู่เมืองไทยก็มีสาวพรเนี่ยแต่ว่าชื่อไทยเราชื่อว่าแอนอรดี สิบุคลิกคล้ายๆกันครับ น้ำบ่
เอา
บ่ว่า
อาบเด้อ สิว่าให้เพิ่น
ผู้ใดหูจ้างอาบน้ำจากก่อน
บ่จ้างแต่งหน้าแม่แล้วก็บอก
มีคนคอมเมนต์ไปจ้างสะพอนอาบน้ำ200พะนะว่า ให้ก็หัว
ท่วงเอาน้ำเขาบ้อมอยู่เด้
เปลี่ยนเสื้อใหม่แน่ก็มีเด้ อันเสื้ออันสีแดงๆน่ะเปลี่ยน
ปกติพิมพ์เป็นภาษาไทยจ้า อ๋อ มาเล่น อ่างน้ำ สุย <laughs> อ่านภาษาลาวเนี่ย สบายดีค่ะ มาเวียงจันทน์เด้อเพิ่นว่าอยากไปค่ะ
ก็ไม่ได้เสื้ออีหลี
คันมื้อใดเมื่อยๆก็บ่ได้อาบอีหลี อืมแอนสิลงเพลงนี้ล่ะ เดี๋ยวแอนลงมื้อนี้เลย เพลงอันเสียงจากสาวลาวอ่ะแอนลงมื้อนี้เลย เอา6 โมงแลง
เออ ผมเห็นลงจังซี่อะ
อิหยังก่อน ดีใจได้รับจดหมาย ฉันลืม cover ไว้แล้วถ่ายแล้วลืมลงลืมเอาลง
เออ